สวัสดีค่ะ ในวันที่แม่จ๋าป่วยนะ เรารู้สึกว่าเราไม่สดชื่น มันไม่กระปรี้กระเปร่า ก็มาเติมอาหารให้ตัวเองสักนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะ เป็นเพียวคอลลาเจนเลย มันจะช่วยในเรื่องผิวพรรณกระดูก สายตา เล็บ ข้อ มันได้เยอะมากใช่ไหม อันนี้อายุเรามากขึ้น เราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้น ส่วนตัวนี้เป็นกลูต้า มันจะช่วยในเรื่องผิวพรรณแล้วก็ดีท็อกซ์ มันจะสกัดจากพวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายเงี้ย มันก็จะมีรสหวานอมเปรี้ยวเนาะ นี่เราก็มาชงกัน อุ๊ย ตัวนี้คือคอลลาเจน มันละลายง่ายนะ แป๊บนึง นี่คือคอลลาเจน โอ้ยจะหมดแล้ว ใส่ไปเลย ดูนะคะ มันก็จะละลายง่าย คือมันเป็นคอลลาเจนเพียว ตัวนี้ก็จะเป็นกูต้า จะเพิ่มสีสัน ให้เราดื่มง่ายไม่คาว ไม่มีกลิ่นคาว สีสวยไหม อันนี้คือทิยาคอลลาเจน and ทิยากลูต้านะ ไม่ใช่ไวน์รสชาติอร่อยมาก